สำหรับตอนนี้ครับเราก็เริ่มที่จะเดินเข้าไปในบริเวณของถ้ำแล้วฮะจะมีทางเดินโดยปกติเนี่ยเขาจะให้เรามาถึงแค่ตรงนี้แต่สำหรับครั้งนี้ครับเขาทำบันไดเสร็จไว้ให้เรียบร้อยครับเดี๋ยวเราจะเดินตามเจ้าหน้าที่เข้าไปบริเวณด้านล่างของโถงตรงนี้ครับ
เปิดไฟที่ดอย
ด้านหน้าของเราตรงนี้คือพี่รักฮะพี่รักเป็นหนึ่งในทีมสำรวจของมิสเตอร์เวิร์นนะครับที่ร่วมในการสำรวจถ้ำหลวงมาตั้งแต่ครั้งแรกครับวันนี้ก็เป็นหนึ่งในทีมที่พาเราเข้าไปเที่ยวบริเวณด้านในด้วยครับ จุดนี้เป็นจุดที่เรายังไม่เคยเข้ามาเลยแม้สักครั้งเดียวครับนี่ก็เป็นโอกาสที่ดีมากๆที่พาคุณผู้ชมทุกท่านเข้ามารับชมในบริเวณตรงนี้สำหรับตรงนี้นะครับใครที่มีความกังวลว่ามันเป็นทางเดินที่เป็นขั้นบันไดแบบนี้ครับเราจะมีคุณผู้สูงอายุหรือว่าผู้พิการมาไม่ได้ครับในอนาคตข้างหน้าบริเวณด้านข้างนี้ทางอุทยานจะทำเป็นทางเดินสำหรับผู้พิการให้สำหรับทุกท่านได้ใช้และได้เข้ามาเที่ยวที่นี่ทุกๆคนเหมือนกันครับ
อย่างนี้โอเคแล้ว
ทางเดินบางส่วนจะมีความ ลาดชันบ้างเล็กน้อยครับไม่ต้องกังวลครับผมจะมีหินงอกหินย้อยให้เราดูตลอดเส้นทางที่เราเดินผ่านตรงนี้ครับใครที่ตัวสูงมากๆก็ระมัดระวังนิดนึงบนด้านบนนะครับเพดานด้านบนเราจะพบว่าเป็นหินย้อยลงมาสวยงามมากๆเลยครับผมเราเดินมาด้านในกันได้แล้วเนาะ
ตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่เราจะมองย้อนกลับไปเราจะเข้ามาเห็นน้ำที่ว่า
ท่านหัวหน้าฮะบอกว่าตรงจุดนี้ครับผมที่เขายืนอยู่ตรงนี้ตรงที่เป็นแสงไฟเนี่ยหากก็มองย้อนกลับไปบริเวณปากถ้ำจะเป็นจุดที่สวยมากๆเลยครับ
ที่ไม่สะดวกจะย้อนกลับไปได้
มา เดี๋ยวเราจะหันไปมองบริเวณปากถ้ำกันนะครับคุณผู้ชมฮะนั่นคือเส้นทางที่เราเดินเข้ามาครับเราจะพบว่ามีทางเดินที่ไม่ไกลฮะระยะประมาณไม่ถึง100 เมตรครับแต่ว่ามีความสวยงามมากๆครับผมเดี๋ยวเราเดินต่อไปในบริเวณด้านล่างกันครับ
รอยดับตรงนี้ได้หรอด้วย
ลองดับดูดับดู
เอาละในที่สุดเราก็มาถึงจุดตรงนี้กันครับซึ่งจุดตรงนี้เดิมทีในครั้งที่เกิดเหตุการณ์13หมูป่าจะเป็นจุดที่ กู้ภัยทหารต่างๆก็จะมานอนพักกันบริเวณตรงนี้ฮะหากใครจินตนาการออกครับนั่นคือบริเวณปากถ้ำที่เรามองเห็นครับผมแล้วก็พอมองมาตรงนี้ก็เขาก็มานอนกันตรงนี้เต็มไปหมดเลยครับผมนี่ครับคุณผู้ชมฮะไปเราจะเดินไปดูเพื่อนเราอีก2คนครับที่อยู่ตรงนู้นเป็นยังไงบ้างมืดตึ๊บฮะมืดตึ๊บพี่พงษ์เป็นยังไงบ้าง สวยงามใช่ไหมครับแต่มืดตึ๊บเลยใช่ไหม มืดตึ๊บเลยนี่ฮะพี่พงษ์หนึ่งในทีมงานที่มาถ่ายด้วยกันครับก็เตรียมกล้องมาอย่างดีฮะสำหรับงานนี้ครับแล้วก็พี่โป้อีกคนหนึ่งครับอยู่ตรงนี้ครับโอ้ กล้องโฟกัสแทบไม่ได้เลยไม่ชัด <laughs> พี่โป้ก็เป็นคนหนึ่งที่เตรียมมาถ่ายรูปในนี้ครับสิ่งที่เรามองเห็นตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับผมจะมีส่วนที่คงเหลืออยู่ในที่อย่างเช่นท่อน้ำฮะท่อน้ำที่ใช้ในการระบายน้ำครับคุณผู้ชมครับท่อที่ใช้ในการระบายน้ำอู้เข้าไปกันละเราตามเข้าไปดีกว่าครับ ตรงนี้บริเวณที่เห็นนะฮะ ทางเดินตรงนี้เป็นทรายนะคุณผู้ชมครับเป็นทรายฮะแล้วก็มีปูนอ๋อนี่เป็นปูนในส่วนที่ทำขึ้นมาไป เราตามทางฝั่งเจ้าหน้าที่เข้าไปครับผมนี่ตามท่อน้ำนี่ไปเลยเนี่ยท่อน้ำเหลืองๆนี่ครับ
ผมเช็คล็อก
โอ้ย ที่หยุดพูดไปไม่ใช่อะไรนะครับเหนื่อย <laughs> โอ้สายไฟนี่คือสายไฟที่มีตอนกู้ภัยหรือเปล่าหรือว่า
ตอนกู้ภัย
ใช่ไหมพี่รัก
นี่ท่ออากาศ อันนี้สายเมนใหญ่นี่เมนเล็กเนี่ยตอนกู้ภัย
อ๋อฮะ อ๋อนี่คือของที่เหลือจากการกู้ภัยครั้งนั้นทั้งหมดใช่ไหม
เนี่ยท่ออากาศ ใช่ครับ
โอเค
ท่อนี่ท่ออากาศท่อออกซิเจนเนี่ยถึงโถง3
อือฮึ
ที่ว่า
ถึงโถง 3เลยเหรอ
ถึงโถง3นะครับท่อตัวนี้
โอเค อืม ยาวมากเลยสิเนี่ย
ครับ
โอ้โหนี่ถ้าเรามองย้อนขึ้นไปข้างบนนะเราจะเห็นโอ้โห ข้างบนนั้นเป็นไรไม่รู้แต่สวยมากเลยนะโอ้โห เป็นโถงใหญ่มากๆเลยอ่ะ
คือเอาแบบ
โอ้
เรื่องแบบนั้นเลยติดเนี่ย
อะ
คือแบบที่
โอ้ เห็นไหมครับคุณผู้ชมครับนี่คือเส้นทางที่ทางเจ้าที่อุทยาน ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนครับเขาเตรียมไว้ให้นักท่องเที่ยวครับเมื่อไหร่ที่เปิดให้เข้ามาเที่ยวได้ครับในอนาคตข้างหน้าเราจะสามารถเดินเข้ามาเที่ยวในนี้กันได้ทุกคนเลยครับ
ครับ
ต้องบอกว่าการเดินครั้งนี้ ค่อนข้างเหนื่อยมากครับเพราะฉะนั้น อย่าลืมกด Subscribe ฮะติดตามเราเป็นกำลังใจให้กับเราครับเราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวยังสถานที่ต่างๆเรื่อยๆฮะไปดูข้างหน้ากันดีกว่า
ให้ดูเลยให้เห็นว่า
ตอนนี้ทางคณะหยุดอยู่ครับไม่ทราบเหตุผลว่าหยุดเพราะอะไรครับผมเดี๋ยวเราดูเนาะตรงนี้ก็จะเป็นจุดสำคัญจุดหนึ่งฮะหากเรามองตรงนี้ฮะเราจะเห็นว่าท่อนะครับผมท่อน้ำที่เราเห็นบริเวณปากถ้ำน่ะมันก็ยาวลงมาจนถึงตรงนี้เลยนะ เป็นส่วนที่ ยังเก็บไว้เป็นภาพประวัติศาสตร์ให้เรา
ผมได้ยินเสียงอะไรหล่นดังแก๊กครับเมื่อกี้
ศึกษาหรือดูได้ตลอดเวลาครับ
โทรศัพท์หัวหน้าหล่นเลยให้หาดิ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่ไหม
ไหนวะ
อะไรหล่นนะ
อะไรหล่น
หัวหน้าลืมไว้ที่สำนักงานครับ
นี่เนี่ยเอาเนี่ยดูนี่ไหม
เหมือนใครทำอะไรหล่นครับ
ไปอย่างเงี้ย เป็นจุด
น็อตอยู่ว่า
จุดไฟเห็นก็ได้
ตรงนี้ท่อค่อนข้างเด่นค่อนข้าง
แล้วอาจจะตรงเนี้ยเราตรงนี้เราเห็น
ในขณะที่คณะกำลังหยุดสำรวจครับจุดที่จะดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้อง
ไฟมาส่องขานะ ไฟมาส่องตรงนี้
เราก็พาคุณผู้ชมทุกท่านฮะเข้ามาดูบริเวณภายในถ้ำหลวงครับว่ามีความสวยงามแบบธรรมชาติเป็นแบบไหนบ้างครับ
เอาไฟส่อง ปั๊บจะเห็นว่ามีติด
เราลองดูครับ ผมก็เรียกไม่ถูกนะ เพราะฉะนั้นผมจะไม่อธิบายอะไรทั้งนั้นคุณผู้ชมดู แล้วก็หากว่ารู้ก็บอกผมนะครับ ว่ามันคืออะไรยังไงคอมเมนต์ได้เต็มที่ฮะคุณผู้ชมครับ
อย่างเงี้ย
ตรงนี้ผมเห็นคล้ายๆ
ดูนะพอดีพอดีครับเนี่ยพอดีเลย
เป็นเหมือนอะไรก็สักอย่างเนี่ยเป็นเหมือน
อันนี้ที่
กากเพชรเรืออะไรสักอย่างก็ไม่รู้ครับคุณผู้ชมฮะตรงนี้
แก้วกระมวล ติดไฟเป็นช่วงๆไม่ได้ติดยาวติด
สวยมากๆเลยทีเดียวครับ แต่ผมเรียกไม่ถูกฮะอย่างที่บอกครับไม่รู้ก็จะไม่พูดนะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมคนไหนที่มีความรู้นะครับ หรือเคยเที่ยวถ้ำนะคอมเมนต์มาได้เต็มที่เลยนะครับ ให้ความรู้กับเราได้เต็มที่รวมทั้งให้คุณผู้ชมท่านอื่นได้รับทราบเช่นกันครับ เรามองไปข้างบนเนี่ยโหมันอลังการมากเลยเนี่ย สวยจริงๆเลยครับผมเปิดถ้ำหลวงเมื่อไหร่นะคุณผู้ชมมาเที่ยวนะ อย่าลืม request ขอมาเที่ยวในนี้นะฮะมาดูให้ได้สักครั้งหนึ่งในชีวิตครับคุณผู้ชมครับ
อันนี้ ที่แก้วกระมวลติดอันนี้อาจจะดูมากไปนิดนึงแต่ผมว่าโอเคถึงแม้ก็ยังดีกว่าที่เราตอบเป็นที่ไม่เห็น
พี่โป้ครับเมื่อตอนที่ตอนเด็กๆที่เข้ามาที่เนี่ยกับตอนนี้มีความแตกต่างอะไรกันบ้างไหม
โอ้ตอนนั้นผมเด็กมากเลยตอนนั้นคือมันทุกอย่างมืดไปหมด
อ๋อ
แต่แบบ เดี๋ยวนี้คือบรรยากาศมันเปลี่ยนไปมากเหมือนกัน
เปลี่ยนไปมากเลยไหมครับเอาเรามีน้องๆสาวๆตามมาด้วย2คนครับเดี๋ยวเราสัมภาษณ์น้องคนสวยครับน้องครับเข้ามาในนี้เนี่ยมืดขนาดนี้ไม่กลัวกันบ้างเหรอ
ไม่กลัวค่ะ
เคยเข้ามาก่อนไหม
เคยเข้ามาหนึ่งครั้งค่ะ
เคยเข้ามาหนึ่งครั้งมืดอย่างนี้ไหม
โทรศัพท์ผมโทรหา
มืดค่ะมืดต้องใช้
สักครู่นะคะ
โอเค
ไฟฉายค่ะ
อ๋อแต่ใช้ไฟฉายเอาใช่ไหมเข้ามานานหรือยังตอนที่เข้ามาเนี่ย
ค่ะ ปี2 ปีแล้วค่ะ
2 ปีตอนที่เกิดเหตุการณ์ด้วยใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะหลังจากนั้นค่ะ
ไม่ใช่หลังจากนั้นแล้วเนาะโอเคไปเราตามคณะไปกันดีกว่าครับผมคณะเริ่มออกเดินทางกันอีกแล้วครับ เข้าไปโอ้ ทางนะฮะหากว่าเทียบกับเมื่อก่อนนะตอนนี้ฮะเขาเป็นทางที่เทคอนกรีตทำทางเป็นขั้นบันไดให้เรียบร้อยแล้วนะใครที่กังวลว่าจะมีหินคมตามพื้นเนี่ยไม่ต้องกังวลครับผมนี่โอ้ สวยงามมากฮะเดี๋ยวลองดูซิ
โอ้ค้างคาวใช่ไหม
อะไรนะมีค้างคาวด้วยเหรอ
ค้างคาว
ไอ้ดำๆนั่นคือค้างคาวเหรอ อ๋อเป็นรอยน้ำ เป็นรอยหยดน้ำจนพื้นเป็นไอ้จนเพดานเป็นสีดำๆอย่างนั้นน่ะเหรอ ดูเหมือนค้างคาวเกาะอยู่เลยเนาะ โอ้ ไปครับตอนนี้เราต้องค่อนข้างระมัดระวัง กล้องของเรานิดนึงเนื่องจากว่ามี หยดน้ำลงมาที่ บริเวณด้านล่างครับก็กังวลว่า กล้องจะเปียกฮะโอ้ยตรงนี้คืออะไรพี่พงษ์
ไม่รู้ครับ
ตรงนี้คืออะไรไม่รู้ <laughs> อะไรก็ไม่รู้
น่าจะเป็นไอ้ ค้างคาวฮะค้างคาว
อ๋อ ไป
รังค้างคาว
ไป มืดตึ๊บจ้ามืดตึ๊บ จากจุดนี้ฮะคุณผู้ชมจะเห็นว่ามีหินงอกหินย้อยเยอะมากเลยครับผม แล้วก็สวยมากจริงๆพูดไปหอบไปเหนื่อยไป ใครจะด่าเราก็ไม่สนใจ <laughs> เพราะทุกครั้งที่เรามาเที่ยวถ้ำหลวงเราก็โดนด่าทุกครั้งอยู่แล้ว <laughs> โอเคเราก็เจอครับผมนี่ฮะเศษท่อที่อยู่ตรงนี้ครับผมก็ยังเป็นท่อเรียกว่าเป็นเรื่องราวของประวัติศาสตร์กันทีเดียวเลยเรายังจำภาพได้นะครับทหารแบกท่อนะฮะเข้ามาที่นี่กันครับเพื่อมาสูบน้ำออกไปครับคุณผู้ชมครับ เฮ้ย <laughs> ไปเราเดินตามขั้นบันไดนี้ขึ้นไปเรื่อยๆรับรองว่าคุณผู้ชมจะได้ยินเสียงหอบผมไปอีกนานเลยครับจนกว่าจะเดินกลับครับไป ว้า ไป โอ้มาถึงจุด สั่งงานแล้วครับมา ชันแค่ไหนครับมาดูนี่กันว่าโอ้ย น้องคนสวยสองคนนี้เดินขึ้นมาราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น <laughs> ชันขนาดนี้ฮะพี่โป้กับพี่พงษ์เราก็มาเรียบร้อยแล้วครับผม ตามมาด้วยใครนะพี่รักใช่ไหม
ใช่ครับพี่
โอเคฮะ
มาเที่ยวกันเยอะๆนะถ้ำหลวง
ทำเคย มาด้วยกันไม่ทำเหรอ
โอเค
ลองดูเหรอโอ้โหจะเข้ามาได้ยังไงวะมืดอย่างนี้
นี่เป็นของที่เหลืออยู่จริงๆใช่ไหม พี่รัก
ครับ
นี่คือของที่เหลืออยู่จริงๆใช่ไหม
ใช่ครับไม่มีเพิ่มเติมครับ
เก้าอี้อะไรพวกนี้คือของที่เหลือจากการสั่งงานครั้งที่แล้วใช่ไหม
ครับ
จุดนี้เรียกว่าจุดอะไร
โถงหนึ่งครับ
อ๋อจุดที่เรายืนนี้คือโถง หนึ่ง
Chamber One ถ้าชื่อเก่าชื่อท้องฟ้าจำลองครับ
ท้องฟ้าจำลองทำไมชื่อว่าท้องฟ้าจำลองอ่ะ
มาดูนั่นหน่อยครับ
ฮะ
เห็นก้อนเมฆไหมเห็นก้อนเมฆไหม
อ๋อมีหินย้อย
ใหญ่มาครับถ้า
มีหินย้อยขนาดใหญ่ที่มีความสวยงามมากๆครับผมนี่
ไป
ด้วยเหตุนี้เลยชื่อว่าท้องฟ้าจำลองงั้นเหรอ เนี่ยเหรอ อ๋อนั่นคือเหตุผลครับที่มีหิน ย้อยที่เป็นหินปูนขนาดใหญ่และสวยงามมาก จุดนี้จึงทำให้ได้ชื่อว่าท้องฟ้าจำลองฮะแล้วโอเคเรามาดูในส่วนที่เราเห็นดำๆคล้ายๆค้างคาวเกาะกันอีกนะครับว่าตรงเนี้ยจริงๆเราไม่ใช่ค้างคาวนะเนี่ยมันเป็นจุดดำๆดำๆเนี่ยเป็นจุดน้ำหยดหรืออะไรสักอย่างเนี่ยครับ
เหมือนว่านี่เป็นเมฆเป็นอะไรแล้วนี่เป็นดวงดาว
แล้วก็โต๊ะเก้าอี้นี่คือโต๊ะเก้าอี้ที่เหลือจากการใช้งานที่เขา เก็บไว้เป็นประวัติศาสตร์เลยใช่ไหม
ใช่ครับบอร์ดเหมือนกันบันทึกนี่ไม่เคยโดนลบครับ
อ๋อ บันทึกนี้ไม่เคยโดนลบครับดูสิ
ของซิลเห็นไหม
โอ้มีลายมือเขียนไว้อะไร UK ออสเตรีย ซิลนะฮะ ชุดอะไรนะครับตามรายละเอียดที่ดูเนี้ยอ่ะ คุณผู้ชมอ่านเองแล้วกันผมเหนื่อยมาก <laughs> ในการเดินเข้ามาที่นี่คุณผู้ชมนะผมจะให้คุณผู้ชมดูในบรรยากาศที่อยู่ตรงนี้ครับต้องบอกได้คำเดียวเลยว่ามีความสวยงามและเป็นธรรมชาติมากๆครับวันไหนที่ถ้ำหลวงแห่งนี้เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาครับผมอยากจะ highly recommend มากๆเลยทุกท่านมีโอกาสเข้ามาด้านในเข้ามาให้ได้นะครับ
มาเที่ยวกันเยอะๆครับ
เดี๋ยว
พื้นที่ประวัติศาสตร์
เป็นอีกหนึ่งการเดินทางการท่องเที่ยวของเราที่ต้องบอกว่าค่อนข้างจะเหนื่อยมากเพราะฉะนั้นหากคลิปนี้พูดไปหอบไปเดินไปก็อย่าด่ากันเลยนะครับถือว่าแลกมาด้วยความเหนื่อยยากเพื่อให้คุณผู้ชมได้มาเที่ยวกับเราในสถานการณ์ช่วงโควิดช่วงนี้ครับขออย่าถอดแมสแป๊บหนึ่งรอบผมไม่มีใครผมเหนื่อยมากหายใจไม่ทันครับ
เพราะถึงเราเข้ามาจำนวนมากไง แต่ยังไม่เป็นอะไรนะ มันแค่เริ่มเฉยๆ แค่ก่อให้เกิดแต่ยังไม่ได้อันตราย
รั้วสุดท้ายเป็นรั้วที่
การป้องกันอันตราย
ความปลอดภัยที่สุด
ไปครับทีมงานคณะกำลังเดินต่อไปเรากำลังเดินไปที่ไหนพี่รัก
ที่จุดได้แรกครับเขาเรียกจุดได้แรก
จุดใดแรกใช่ไหมไป first drive ครับผมไป คราวนี้เราเริ่มเดินลงแล้ว อย่าคิดว่าเดินลงแล้วจะเหนื่อยน้อยกว่าเดินขึ้นนะ ไม่เบาเหมือนกันแหละ <laughs> ไปในระหว่างตรงนี้ครับเราก็จะให้คุณผู้ชมได้มองเห็นเส้นทางตรงนี้ครับท่อสิ่งที่เหลืออยู่ก็ไม่รู้ว่าดูไปทำไมดูไปเถอะ <laughs> ไป <laughs> ว้าย ดูไปดูไปอย่าบ่น <laughs> โอเคเราจะไปที่จุดไรแรกครับผมนะนี่แหละ เป็นหนทางที่เข้ามานะครับผม หลายๆคนก็บอกว่าเฮ้ยเด็กๆเข้ามาทำไม มันมืดขนาดนี้ครับบางทีเด็กๆเขาก็มีความอยากรู้อยากเห็นเนาะอีกอย่างเขาก็เข้ามาบ่อยๆอยู่แล้ว นี่คือสภาพก้อนหินนะฮะที่พื้นเนี่ย เป็นก้อนหินธรรมชาติล้วนๆเลย นี่แหละทางที่เราเดินเท้าเข้ามาครับผม โอ้ตรงนี้นี่ ไม่ค่อยแนะนำให้คุณผู้ชมที่ ไม่ค่อยแข็งแรงเดินเข้ามาครับเนื่องจากว่าเป็นหินที่ หินครับหินบางจุดก็อาจจะดูคมๆนิดนึง ป่ะ ตรงนี้ ว้าว เราจะเห็นครับผมคุณผู้ชมฮะมีเชือกมัดอยู่ตรงนี้ครับซึ่งน่าจะเป็นเชือกที่ มัดกับหินที่เป็นรูอยู่ตรงนี้ครับน่าจะใช้เพื่อการ มัดตรึงอะไรสักอย่างผมเข้าใจว่าจุดนี้น่าจะเป็นจุดที่น้ำค่อนข้างขึ้นมาสูงครับเพราะว่ามีตัววัดปริมาณน้ำอยู่ตรงนี้ด้วยไป เข้าไปด้านในกันต่อครับตรงนี้ โอ้ ต่ำมากฮะเราต้อง ลอดไปด้วยความ ระมัดระวังอย่างยิ่งครับตรงนี้ก็จะมี น้ำหยด ขออนุญาตเอาถุง บังกล้องนิดนึง ไป ว้าว เราเข้ามาตรงถึงจุด สุดท้ายที่จะอนุญาตให้นักท่องเที่ยวเข้ามาได้แล้วครับตรงจุดนี้ เหตุที่ทราบว่าเป็นจุดสุดท้ายเพราะว่าหลังจากนี้ไปครับทางเจ้าหน้าที่ได้ทำประตูเหล็กกั้นไว้ฮะด้านหน้านะครับก็คือถ้าจะไปหลังจากนี้คุณต้องขออนุญาตแบบเป็นจริงเป็นจังเพื่อการสำรวจครับถึงจะเข้าไปได้ครับ แต่จากจุดนี้ครับคุณผู้ชมนักท่องเที่ยวก็จะมาได้แค่ถึงตรงนี้ครับมาเราวะในเมื่อมาได้แค่ถึงตรงนี้ครับเราก็มาชมบรรยากาศรอบๆกันดีกว่าเห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย
เสื้อขาวเปื้อน
มาน้องคนสวยสองคนนี้ก็ยังเดินมากับเราตลอดฮะเดินทางมาตลอดฮะ มีแต่เราที่เหนื่อยและหอบครับแต่น้องไม่เป็นไรฮะสบายดีมาก ที่รัก
ครับ
แนะนำตรงนี้หน่อยอะไรยังไงบ้าง
ตรงนี้ก็คือเขาเรียกว่า first dive นะครับเราเป็นจุดดำน้ำจุดแรกของนักดำน้ำทุกแขนงเลยครับ
อือ
เราต้องเริ่มดำตรงนี้
ตรงนี้เหรอ
นะ ใช่ครับเพราะว่าจุดนั้นเพดานต่ำเห็นไหมครับพี่เดซี่
อ๋อฮะ
นะ น้ำท่วมมิดนี่เลยครับ
อ๋อตอนนั้นคือน้ำท่วมมิดตรงนี้หมดเลยเหรอ
ครับถูกต้องครับ
อ๋อเฮ้ยนั่นใครนะ
นี่คือ first diver
โอ้อันนั้นอัน first diver ใช่ไหม first diver น่าจะเป็นคล้ายๆพี่โป้นะ
นี่กำลังดำมา ดับหนึ่ง
first diver คนนี้กางเกงขาดด้วย
สังเกต
<laughs> โอ้ไปไหนมาไม่รู้เนี่ย
แล้วน้ำท่วมตรงเลย
<laughs> สงสัยไปสร้างแลนด์มาร์ค
แล้วจุดที่ทำประตูนั่นก็คือทางเข้าเขาเรียกว่าเมื่อก่อนเขาเรียกว่า สุขเกษมเมืองเพชร
<laughs> สุขเกษมเมืองเพชรชื่ออย่างกับนักมวย
ครับ สุขเกษมเมืองเพชรครับเป็นชื่อทางเข้าของแผนที่ฟรังก์ฉบับแรก
อ๋อ อือฮึ
ก่อนมิสเตอร์มาสำรวจ
โอ้
ตรงนั้นเรียกสุขเกษมเมืองเพชร
โอเคฮะ เราลองเดินนะ
ตรงนั้นลำบากสุดครับเป็นโซนหินล้วนๆเลย
ที่ข้างหน้าหลังจากตรงนู้นไปนะใช่ไหม
ใช่ครับเนี่ยผ่านประตูไปปุ๊บนี่ลำบากมากๆครับ
โอเค
เป็นโซนหิน
เราก็พาคุณผู้ชมทุกท่าน มาจนสุดทางที่ นักท่องเที่ยวจะมาได้นะครับไม่ว่านักท่องเที่ยวคนไหนฮะเป็นนักท่องเที่ยวทั่วไป วันหน้ามาเที่ยวที่นี่คุณผู้ชมก็จะเข้ามาได้ถึงแค่ณจุดนี้แต่ว่าเดี๋ยวทางอุทยานนะครับจะทำการปรับปรุงในเรื่องของ สถานที่ครับในเรื่องของคำแนะนำเรื่องของทางเดินให้ดีไปกว่านี้ครับคุณผู้ชมอย่าลืมกด subscribe ติดตาม Teddy On Tour นะครับเดี๋ยวเราดูตรงนี้กันสักแป๊บหนึ่งแล้วก็ต้องอำลากันละ โอ้ยเดี๋ยวเรามาเก็บตกกันนิดนึงครับก่อนที่เราจะกลับฮะก็นี่สำหรับตรงนี้ฮะกล้องทำไมไม่ชัดฮะก็ต้องบอกอีกทีนึง พี่รักนะฮะเป็นอีกหนึ่งคนที่อยู่ในทีมสำรวจถ้ำหลวงในช่วงแรกๆนะฮะคนนี้
อยู่ในเหตุการณ์กู้ภัยด้วย
ชอบใส่เสื้อสีแดงใช่ไหมเสื้อแขนยาวสีแดงใช่ไหม
ชายชุดแดงนะชายยาวชายชุดแดง
ก็จะเห็นแล้วนะฮะคนนี้นะครับมิสเตอร์เวิร์นที่ไหนเขาอยู่ที่นั่นครับผมปะ เราลองไอ้ตรงนี้เราเดินขึ้นไปได้เนี่ยเป็นทรายอะไรไม่รู้มันมีทรายถล่มหน่อยๆ
ตรงนี้จริงๆแล้วที่จากการสำรวจเนี่ยจะเป็นช่องทางลงจากถ้ำกระดูกครับ
อ๋อ
เราจะมุดมาจากนี้ถ้าเลย
เดินได้ใช่ไหม
สุขเกษมเมืองเพชรไปจะเป็นทางปีนเราจะเห็นหลังคาของถ้ำหลวง
สุขเกษม อ๋อ
เขาเรียกหลังคาของถ้ำหลวง
นี่คือหลังคาของถ้ำหลวง
นะฮะตรงนี้คือทางลง นะ
โอเคจากจุดนี้ไปถึงจุดเนินนมสาวเนี่ยระยะทางประมาณเท่าไหร่
ประมาณ 2,300 เมตรครับ
ประมาณ 2,300 เมตร
ครับ2 กิโลกว่า
ครับ ไปไหน ไป ตอนแรกเราว่าจะจบแล้วนะฮะพี่พงศ์ครับผมบอกว่าไปไหมไปอีกนิดนึงอุ้ยมาถึงนี่แล้ว <laughs> จะไม่ไปก็ให้มันรู้ไม่ใช่ <laughs> ไปสิครับมา เขาให้เราไปครับ ให้ไปเราไปครับ
พี่อะไรนะอะไรนะ
ฮะ
สวัสดีครับ
พี่รัก
พี่รัก
ไปกับผมมา
เดี๋ยวผมเข้ามาอีกรอบ
พี่รักเป็นไกด์ให้หน่อย
ที่เตรียมสคริปต์คำบรรยาย
ท่านผอ.เข้าไปด้วยไหม
ไม่เข้าไม่เข้า
ไม่เข้านะฮะ ไปพี่รักพี่รัก
พี่รักนำไป
ยังไม่ไปผมเข้าไปท่านนี้อีกรอบจะถ่าย
พี่รักมา อันนี้ทริปนี้พิเศษมากเลยครับพี่รักจะพาเราเข้าไปที่ไหนพี่รัก
พี่อยากไปถึงไหนนะ
ไม่รู้อะไปเท่าที่ไปได้อะ
ไป นครลอยฟ้าแล้วกัน
ไป
แค่นั้นแหละพอแล้ว
นครลอยฟ้า
ตรงนั้นอันตราย
รักเดินถึงสามแยกเลยนะ
ฮะ
ไป คุณผู้ชมจะไม่ได้ไปที่ที่พาไปตอนนี้นะครับคุณผู้ชมจะมาได้แค่ตรงนี้แต่หลังจากนี้ขอให้คุณผู้ชมได้รับทราบนะฮะในการ เข้าไปว่ามันมีทางเข้าไปได้อีก
เนี่ยเห็นไหมพี่
โอ้ย
สุกเกษมเมืองเพชรเห็นไหมเล็กอย่างที่ผมบอก
สุขเกษมเมืองเพชร มันเล็กใช่ไหม
แล้วก็เป็นโซนหิน
โอ้อันตรายมากเลยนะคุณผู้ชมครับ เดิมทีตอนนั้นจะแถวนี้นี่คือน้ำท่วมหมดเลยใช่ไหม
มิดครับ นี่คือสุกเกษมเมืองเพชรเนี่ยที่ผมขึ้นมาบอกว่าปีนขึ้นทางนี้
ทางนี้คือทางขึ้นไปสุขเกษมเมืองเพชร
จะเห็นหลังคาถ้ำหลวง แล้วก็ไปลงไอ้รูที่ผมชี้ให้พี่เจสซี่ดู
อ๋อนั่นมีบันไดเหล็กไอ้มีประตูเหล็กอีกที่หนึ่ง เห็นไหมมีประตูเหล็กตรงนั้นอีกที่หนึ่ง โอ้ ไป
มาครับ
ไปตามพี่รักไปครับ
ผมจะพาไป
ย้ำอีกครั้งนะฮะตรงจุดนี้คุณผู้ชมที่เป็นนักท่องเที่ยวทั่วไปจะไม่ได้เข้ามานะครับผม โอ้ตรงนี้นี่เรายังมองเห็นจุดที่เขามัดอะไรไว้ก็ไม่รู้เนี่ย มัดสัญลักษณ์อะไรไว้มัดเชือกสัญลักษณ์อะไรไว้สักอย่างครับป่ะ โอ้ เรายังเห็นร่องรอยครับผมร่องรอยของเคเบิลต่างๆ อยู่ที่นี่ครบถ้วนหมดเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ไป เดินไปกับพี่รักครับพี่รักเข้ามาตรงนี้ประมาณครั้งที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
มากกว่าพันครับ
มากกว่า 1,000 ครั้งครับผม โอ้ ไประหว่างทางเดินนี่ฮะทางเดินเป็นทรายหมดเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ทางเดินเป็นทรายฮะ ค่อนข้างเหนื่อย ทีเดียว ไม่ทีเดียวหลายทีแล้ววันนี้ <laughs> เหนื่อยหลายทีแล้ว ระวังหัวฮะพี่รักบอกระวังหัวนะครับหินที่อยู่บริเวณนี้ครับผมเราดูร่องรอยฮะพี่รักช้าแป๊บนึง ร่องรอยแถวนี้นะครับคุณผู้ชมครับเป็นหินที่เป็น ธรรมชาติล้วนๆเลยครับ มีพี่พงกับพี่โป้ตามมาฮะหินปูนครับผมดูนี่ โอ้ ต้องเอาถุงคลุมกล้องไว้ด้วย
1 2 3ผมเช็คคนแป๊บหนึ่งครับ
เช็คคนครับ
ถ้าเข้าถ้ำที่มีความลึกมากกว่า500 เมตรต้องเช็คจำนวนคนครับ
โอ้
โอ้มีสาวๆมาด้วยว้าว
ฮะสาวๆตามมาด้วยเหรอ
ใช่
อู้เสียดายมีแฟนกันหมดละ
3
ไม่งั้นนะ
สี่ห้า
เดี๋ยวเราถ่ายพรีเวดดิ้งในถ้ำกัน
หนึ่งสองสามสี่
โอ้
โอเค
มีสาวๆตามมาด้วยฮะ
ห้าหกเจ็ด โอเคครับ7ถ้ำครับ
เมื่อกี้ก็ไม่ได้ถามชื่ออะไรบ้างครับ
ชื่อเนทค่ะเนท
ชื่อเนสฮะ
ชื่อน้องต้อมค่ะ
น้องต้อมฮะน้องเนสกับน้องต้อมครับผมไป
ที่รักค่ะที่รัก
ถ้าน้องเนสกับน้องต้อมไปได้พี่เท็ดดี้ก็ไปได้นะคุณผู้ชมครับไป
ตามมาครับสาว
โอ้ ตามพี่รักไปครับตรงนี้ โอ้
เราอยู่ในระหว่างทางเดินของสุขเกษมเมืองเพชรครับ
สุขเกษมเมืองเพชรครับ
เดี๋ยวเราจะเข้า เจดีย์ไซน์
หืม
ชื่อสีเมืองเพชร
อันนี้คือสุขเกษมเมืองเพชรครับ
โอเค
เขาเรียกโซนหินถล่ม
โซนหินถล่มเหรอ
เนี่ยลักษณะนี้จะเหมือนหินถล่มอะ เห็นไหม
อ๋อ
ทับซ้อนกันอยู่เลยนะ
อ๋อ
ครับผม
อ๋อต้องเรียกว่าโซนหินถล่มครับผมคุณผู้ชมฮะเพราะมีลักษณะเหมือนหินถล่มลงมาตรงนี้ครับน่าจะเคยเกิดหินถล่มมาจริงๆนั่นละมั้งนะเพราะว่าดูร่องรอยเหมือนหล่นมาทับๆกัน โอ้
ค่อยๆลง
โอ้ นี่ครับคุณผู้ชมครับ ตอนนั้นน้ำท่วมตรงนี้แค่ไหนพี่รัก
ช่วงนี้ช่วงตอนที่ช่วยเด็กมีการสูบน้ำแล้วน้ำอยู่ที่ระดับ หน้าอกครับ
ตรงนี้คือระดับประมาณหน้าอกใช่ไหม
ครับเดินลุยได้ครับ
โห
ตอนที่ว่าจะนำเด็กออกนะฮะปั๊มน้ำอะไรเข้ามาสูบแล้ว
อ่าฮะ โอเค
เดินลุยจาก1 2 2ได้
โอเค คุณผู้ชมครับวันนี้ถือเป็นโชคดีของผมและคุณผู้ชมทุกๆท่านมากฮะที่เรามีโอกาสได้เข้ามาภายในของถ้ำหลวงฮะซึ่งหลังจากนี้ใครที่ไม่ใช่นักสำรวจนะครับผม
นี่นะ
จะไม่มีสิทธิ์เข้ามาบริเวณด้านในนี้ครับ เราตามพี่รักกับพี่พงษ์ไปครับเรื่อยๆครับ โอ้
มากับไอ้ศักดิ์
ไทยเอ็ดมากเลยอ่ะ
โอ้พี่ศักดิ์เดินตามผม
โอ้
ผมก็ไม่รู้ว่าผู้ปกครองไงไม่รู้ว่าพ่อเป็นพ่อ
โห โอ้
ถ้าเหมือนวันที่
ว้าว
23
อ๋อแกก็
วันนี้
ตอนที่
ทำผมที่สี่
เป็นวันครบรอบที่หมูป่าออกจากถ้ำได้3
พี่
ปีใช่ไหม
กำลังออกมา
โอ้
วันที่24
โอเค
หมูตัวที่24 25 26 27
นะครับคุณผู้ชมฮะทุลักทุเลลำบากนิดนึงนะฮะก็ถือว่าได้มาเที่ยวด้วยกันครับครั้งนี้ฮะ
นี่นะ
โอ้
มันอยู่ที่
เราถึงไหนแล้ว
น้ำประมาณ
เราถึงไหนแล้ว
เนี่ยเราก็เจดีย์ไซน์แล้วพี่เจ๊
ตรงไหนคือเจดีย์ไซน์
เนี่ยครับ
ตรงนี้คือเจดีย์ไซน์เหรอ
จะซ้ายมือเลยครับ
โอ้ตรงนี้มันค่อนข้างต่ำนะจะชนหัวเอา
จุดเรียกเก่าในแผนที่ของฟังนี่เจดีย์ไซน์ครับ
โอ้กล้องไม่โฟกัสเลยอะแต่เนี้ยมัน มืดไป
เหมือนที่คนไปเกาะกองทรายแหละ
ครับพี่รักขอ
ไหนอย่าเพิ่งไปไกล พี่รักอธิบาย
นั่งหน่อยครับ
ใหม่
ครับ
ทำไมถึงชื่อว่าเจดีย์ไซน์ตรงนี้
ในแผนที่เก่าของฝรั่งชาวฝรั่งเศสที่เคยสำรวจไว้เมื่อ
อ่านกล้องเลย
ก่อนมิสเตอร์เวิร์ดเข้ามา
อ่า
อยากถ่ายรูปมา
ก็คือจุดเนี้ย เห็นไหมลักษณะเป็นทราย
เราลองแจ้ง
อืม
นะครับและข้างบนมีเนินเหมือนเจดีย์
อืม
อันนี้คือไม่ได้คนขึ้นไปก่อนะ
อันนี้คือมาจากธรรมชาติหมดเลยใช่ไหม
ใช่ครับหมายถึงน้ำขึ้นไปวนข้างบน
อ๋
เห็นไหม
ตรงนี้น้ำขึ้นสูงแค่ไหน
นะครับเข้าเจดีย์เลยครับ
โอ้ตอนที่น้ำท่วมครั้งที่หมูป่ามาติดนะ
ครับ
ว้าว
ตอนนี้แต่หลังจากมีการสูบน้ำมีการระดมพลจากจิตอาสา
อ๋อฮะ
ไม่ว่าภาคเอกชนภาครัฐบาล
อืม
นะฮะเข้ามาช่วยกันสูบน้ำ นะตอนที่จะนำเด็กออกนะครับเต็มที่แค่หน้าอก
อ๋อฮะ
สามารถเดินลุยได้ครับ
แต่ตอนนี้มิดหัวแน่
ตอนนี้ไม่มีอะไรสูบ แต่ถ้ามาก็เนี่ยขึ้นข้างบนนี่เลย
<laughs> โอ้ แล้วตรงไหนคือ
น้ำจะขึ้นไปวนในวงกลม
โอ้
นะ ทำให้เกิดเป็นลักษณะเจดีย์
อ๋อ
ตอนนี้ถึงเรียกเจดีย์ทราย
เพราะว่าน้ำมันวนตรงนี้ใช่ไหมมันเป็นแอ่งเป็นอ่าวในนี้ใช่ไหม
ครับ
โอ้ทีนี้เราเข้ามาด้านในครับคุณผู้ชมครับเราจะพบกับว่าในแต่ละช่วงนะฮะผนัง เพดานของแต่ละช่วงครับมีความแตกต่างกันไปครับอย่างตรงนี้สีออกน้ำตาลนิดนึงแต่ก็ยังเป็นหินย้อยแบบหินปูนปกติทั่วไปครับแต่ก็มีความพิเศษของแต่ละจุดครับหากเรามองตรงนี้ฮะเราจะเห็นกับหยดน้ำครับที่อยู่บริเวณหินย้อยตรงนี้ทุกจุดเลยสวยงามมากๆฮะ
เนี่ยแสดงว่าน้ำท่วมเต็มเห็นไหมพี่เทดดี้
อ๋อนี่คือ
เนี่ย คือเขาพาขี้โคลนมาด้วยเนี่ย
โอ้ก็หมายความว่าตรงนี้ไม่สามารถเดินผ่านได้คือต้องดำน้ำผ่านอย่างเดียวใช่ปะ
อ่าฮะใช่ครับถ้าตอนที่ยังไม่มีการสูบน้ำนะฮะ
อ๋อฮะ โอเค
นี่คือมิดเลย
เดี๋ยวขอถ่ายหน้าตัวเองหน่อย
สังเกตนะดูลักษณะหินย้อย
เดี๋ยวนะพี่รักเดี๋ยว ถ่ายหน้าตัวเองแป๊บหนึ่ง
ทำหน้าเหนื่อยๆจะได้รู้
มันเหนื่อยมากคุณผู้ชม ถอดแมสปิดเฉพาะปากจะด่าก็ช่างเถอะคือมันเหนื่อยจริงๆสำหรับการมาที่ตรงนี้ฮะโชคดีที่เรามีพี่รักครับนำทางของเรามาให้ถึงตรงนี้ เป็นอะไรที่เหนื่อยมากๆครับขนาดผมเดินเข้ามาแบบตัวเปล่าๆแค่นี้นะมีกล้องตัวเดียวเรารู้สึกว่าเหนื่อยขนาดนี้และเจ้าหน้าที่ที่เข้ามาทำการกู้ภัยเด็กๆทั้ง13คนที่เข้ามาตรงนี้จะเหนื่อยสาหัสมากกว่าผมไม่รู้กี่เท่าครับ ตอนนี้ครับผมก็ยังมีทีมงานของเราติดตามมาฮะทั้งพี่โป้ครับผมพี่พงศ์ครับ น้องเนท น้องอะไรนะ
เดี๋ยวขอรวม
อันนี้ชื่ออะไรนะ
ดอยครับผม
หมดนะ
ดอยครับผมดอยน้องเนทน้องต้อม โอเคฮะ
แล้วก็น้องพงษ์
น้องพงศ์ครับผมน้องพงศ์กล้องโฟกัสไม่ได้คิดดูดิมันมืดขนาดนี้มืดขนาดกล้องเลนส์ f1.7 ไม่สามารถโฟกัสได้
ใช่รวมหมดเลย
นะ
ก็ เอากล้องเอา